น้องๆ คะ Eng on the Road วันนี้พี่คาเรนก็พามาชมงานนิทรรศการศิลปะค่ะ แต่ขอบอกว่างานศิลปะที่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ จะแตกต่างหรือพิเศษยังไง ตามมาดูกันเลยค่ะ ที่ว่าไม่ธรรมดาก็เพราะว่านี่คืองานนิทรรศการศิลปะเด็กนานาชาติ หรือ A World United Through Art ที่มีผลงานศิลปะมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชิ้นเลยค่ะ เห็นผลงานสวยงามแบบนี้เชื่อไหมคะว่า เป็นผลงานของศิลปินตัวน้อยหรือ artist จาก สามสิบสี่ ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม เนปาล บัลแกเรีย แคนาดา บราซิล และอีกหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยค่ะ ของเด็กเล็กก็มีนะคะ อันนี้ก็จะใช้สีเทียนนะคะ สีเทียนภาษาอังกฤษเรียกว่า crayon ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่จะใช้สีน้ำมันนะคะ สีน้ำมันภาษาอังกฤษเรียกว่า oil painting นะคะ มาเห็นว่าสองภาพนี้ก็ใช้สีน้ำมันหรือ oil painting ทั้งสองอันเลยนะคะ ภาพนี้ก็น่ารักนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าอายุแค่ แปด ขวบอะค่ะ อันนี้เขาก็จะใช้สีน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า watercolor ค่ะ ภาพนี้นะคะ เด็กอายุ หก ขวบเองค่ะ อันนี้ก็ใช้สีน้ำเหมือนกัน watercolor ค่ะโหน้องๆ คะ ภาพที่นี่เยอะมากจริงๆ เลยค่ะ ถ้าจะให้คาเรนอธิบายทั้งหมดก็คงไม่ครบแน่เลยอะค่ะ คาเรนคงต้องขอความช่วยเหลือแล้วล่ะค่ะ อ๋อเจอแล้วค่ะ น้องๆ คะนี่ก็คือคุณรินนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอคุณรินช่วยแนะนำตัวเองให้กับน้องๆ ทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะชื่อรินทิพชยาพงศธรนะคะ เป็นภัณฑารักษ์ แล้วก็เป็นผู้ช่วยจัดงานนี้ค่ะ
ไม่ทราบว่างานนิทรรศการศิลปะเด็กนานาชาตินี่มีที่มายังไงอะคะ
คือมีที่มาจากเจตนารมณ์ดีของครูศิลปะหลาย ๆ ชาตินะคะเขาก็มารวมตัวกันเพื่อค่ายซัมเมอร์นะคะที่กรุงวอชิงตันดีซีครูที่ปอร์โตริโกก็คิดว่า เอ๊ะเราให้เด็กเนี่ยมาแสดงงานร่วมกันดีกว่า เด็กในประเทศเขาเนี่ยก็จะได้เห็นผลงานของเพื่อน ๆ ต่างประเทศ ก็เลยเริ่มขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปีนี้จัดที่เมืองไทยเป็นปีที่ สิบสอง แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ team ของปีนี้ก็จะเป็น Colors from Many Lands อะค่ะ ไม่ทราบว่ามันหมายถึงยังไงอะคะ
ค่ะ คืออย่างภาษาไทยเราก็เรียกว่าสีสันจากบ้านเกิดนะคะ ก็คือคิดว่าให้เด็กๆเนี่ยเขาคิดเอาเองว่าสีสันจากบ้านเกิดเขาจะเป็นอะไร
ค่ะ พูดไปแล้วน้องๆอาจจะยังไม่เห็นภาพอะค่ะ อาจจะต้องรบกวนคุณรินช่วยพาไปทัวร์รอบๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะยินดีเลยค่ะ อย่างเช่นในบอร์ดนี้นะคะก็จะเป็นรูปหน้ากากจากหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศนะคะก็จะเห็นได้ว่าอย่างเมืองไทยเราก็มีผีตาโขน ซึ่งก็เป็นความเชื่อคล้าย ๆ กับคนปอร์โตริโก ซึ่งคิดว่าหน้ากากที่มีสีสันสดใสเนี่ยก็จะช่วยไล่วิญญาณปีศาจออกไปได้ค่ะ
อ๋อ น้องๆ คะหน้ากากภาษาอังกฤษเรียกว่า mask ค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้ค่ะโซนนี้เราก็จะเรียกว่า
ค่ะ
My Land นะคะก็คือพื้นแผ่นดินของเรานะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็แสดงออกสิ่งที่เขาเห็นนะคะคือเขาจริงใจมันจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นตามไกด์บุ๊กนะคะ
ค่ะ
เช่นอันนี้น้องๆที่บังคลาเทศเขาก็เห็นว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยก็มีความวุ่นวายยังมีความยากจนอยู่คือก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เห็นในหนังสือค่ะส่วน น้องๆที่อียิปต์เนี่ยประเทศเขาเป็นประเทศท่องเที่ยวอะค่ะเขาก็จะวาดรูปนักท่องเที่ยวมาแขวนกล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าสนใจดีสิ่งที่เขาเห็น
ค่ะ ค่ะ
โซนนี้ก็คือโซน My Animal นะคะก็จะเป็นโซนยอดฮิตของเด็กๆก็คือจะวาดสัตว์เลี้ยงต่างๆของเขามาค่ะเช่นอันนี้ก็เราก็จะวางนก ไว้ร่วมกันจะได้เห็นว่านกเมืองไทยเป็นอย่างนี้ที่ออสเตรเลียเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความแตกต่างกันแล้วก็สีสันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ผลงานชิ้นนี้ก็มาจากน้องสี่ขวบนะคะจากประเทศเวลส์ค่ะก็คือเขาจะทำเป็นโมบายมาโดยเขาเขียนจดหมายมาด้วยค่ะบอกว่าอันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดประจำชาติของเขาแล้วก็ในซองที่ส่งมาเขาก็ส่งรูปอันนี้มาให้เราเห็นภาพด้วยว่าเพื่อนๆที่เวลส์เนี่ยเขาแต่งตัวกันยังไงค่ะก็น่าสนใจดีนะคะ
ว้าว ใช่ค่ะไม่น่าเชื่ออายุแค่สี่ขวบอะค่ะ
ใช่ค่ะอย่างผลงานชิ้นนี้นะคะก็มาจากน้องๆอนุบาลจากที่นิวซีแลนด์นะคะก็ทั้งคลาสก็ช่วยกันทำมานะคะก็เด็ก สามถึงสี่ ขวบเท่านั้นนะคะคือคุณครูเขาก็เขียนจดหมายมาว่าน้องๆเนี่ยยังวาดภาพไม่เป็นก็ขอส่งงานเป็นภาพพิมพ์มาแล้วกันนะคะเขาก็เก็บเศษใบไม้ดอกไม้เนี่ยแล้วก็เอามาทำเป็นงานศิลปะค่ะ
สวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณรินมากเลยค่ะ ที่ให้ความรู้กับเราแล้วก็พาชมงานในวันนี้นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
น้องๆเห็นด้วยไหมคะว่าศิลปะเนี่ยไม่มีขอบเขตจริงๆค่ะ It has no limits เราจะเห็นได้จากพลังของผลงานของเด็กๆเหล่านี้ค่ะ ว่าเขาสามารถลบความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมได้อะค่ะ และอาทิตย์หน้าพี่คาเรนจะพาไปไหนก็ต้องติดตามดูนะคะ See you next week.